ขอขออโหสิกรรมด้วยเรื่องที่สองนะครับที่มีข่าวในทีวีวันนี้หลายช่องว่าที่นี่เริ่มกลายเป็นที่รวมพลของเสื้อสี จะเล่นกีฬาสีกันแล้วจะถือโอกาสเอาตรงนี้มาเป็น เรื่องทางการเมืองจริงๆไม่ใช่นะครับ เเห็นบอกว่ามีแกนนำเสื้อแดงเข้ามา โดยสัตย์จริงนะครับ ผมว่าคนที่มาคงเป็นเสื้อแดงจริงๆคงปฏิเสธกันไม่ได้แล้วครับ
ครับตอนนี้เป็นการแถลงข่าว
แต่เชื่อไหมครับว่าผมก็เห็นแกนนำเสื้อเหลืองอยู่แถวนี้เหมือนกัน
แถลงข่าว
นกหวีดก็มีเหมือนกันเพราะว่าเขามาร่วมกิจกรรมเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น
หน้า ศาลากลาง
ถ้ามาก็คือมากันโดยบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องมาทำอย่างอื่นที่มากกว่านี้ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเป็นไปโดยธรรมชาติไม่ได้มีการจัดตั้งหน่วยข่าวกรองของรัฐก็สามารถสืบได้นะครับผมพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะฉะนั้นเรื่องที่บอกว่าที่นี่กำลังจะทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจากการปกป้องพระพุทธศาสนานี่ขอปฏิเสธโดยสิ้นเชิงนะครับ เรื่องที่สามนะครับ ผมไม่ได้จด มีเรื่องอะไรบ้างนะครับเมื่อเช้า เรื่องคณะสามเณรเรื่อง เสื้อแดงอ๋อ เจอห้องควบคุมที่อาคารร้อยปีแล้วบอกว่ามี กล้อง ทีวีวงจรปิดประมาณสองอ่า เขาเรียกว่า ซี ซี ที วี ประมาณสองร้อยจุดแล้วก็มีแผงควบคุมเยอะแยะ แล้วก็บางคนไปมโนว่าที่นี่สามารถจะทำอนุในนี้ได้เยอะแยะเนี่ยก็ ปกติ ผมพูดก่อนที่พี่มโนแกจะไปพูดนะครับว่าเดี๋ยวแกจะบอกว่าไอ้ลูกกลมๆเนี่ยมันจะลอยได้ จริงๆไอ้ตรงนั้นคือควบคุมความปลอดภัยภายในเป็นปกติผมพูดดักซะก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแน่นอนแกต้องบอกว่า ระวังให้ดีมันลอยได้แน่ ลอยไม่ได้นะครับแค่จานบินอย่างเดียวก็หนักแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอแก้ข่าวนะครับให้พี่น้องสื่อมวลชนสบายใจว่าไอ้ลูกกลมๆนี้ไม่ลอยแน่นอนแล้วห้องนั้นก็เป็นการควบคุมอาคารเป็นปกตินะครับไม่มีอะไรเลยนะครับนี่คือขอแก้ข่าว อันนี้คือในส่วนที่แถลงข่าวนะครับ ร้อนไหมครับ นะ งั้น อยากฟังผมร้องเพลงสักเพลงไหม ไม่เอานะโอเค อริยะขัดขืนสักสักหน่อยหนึ่งนะครับขอนิมนต์
ที่พระอิสร อิสรภาพ อาจารสัมปันโนเป็นพระ วัดธรรมกายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในเรื่องของ อริยะ แบบ สงบสันติอหิงสา ตามแนวทางของ พระภิกษุสงฆ์ที่เชื่อว่าสิ่งนี้ จะสร้างความ อ่อนน้อม ต่อ ทุกๆคน ที่ให้ความเมตตา ต่อกัน ก็ขอรายงานกับทุกท่านว่าท่าน ได้ จนกว่า จะได้รับความเมตตาต่อ จาก ท่านหัวหน้าคสช.หรือ นายกรัฐมนตรีประกาศ เป็นการ สมัครใจ เป็น โดยการอดอาหาร ท่านก็ยังคงต่อสู้อยู่ มีจำนวน ห้ารูป รวมเวลาแล้วกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ณวันนี้กำลังใจของท่านยังเข้มแข็ง และท่านก็ยังยืนหยัดว่า ท่านจะสู้ให้ถึงที่สุด แม้ว่าท่าน จะสู้เพียงหนึ่งนาที หรือหนึ่งชั่วโมงก็ตาม นั่นเป็นสิ่งที่ ความศรัทธาที่มีแก่ แก่ท่านเกิดขึ้นในใจ แล้วเพื่อ แม้ว่าชีวิตของท่าน จะก้าวไปสู่ อันตราย ความเสี่ยง ถึงขั้น มรณภาพก็ตาม ก็ขอ อยู่ ส่วนมีพระ บางรูปอาจจะถอนการต่อสู้ไปเพราะว่าท่านดู สภาพร่างกายของท่านและก็กำลังใจของท่าน หลวงพี่ผู้ประสานงานอายะขัดขืนก็แสดงเจตนาตัดสินใจของท่าน เพื่อที่จะแสดงว่าเราไม่ได้ชักจูง เราไม่ได้ จ้างวานใครมา เป็นการ สิทธิ์ในการตัดสินใจของท่านของท่าน อย่างหนึ่งที่อยากจะกล่าวณที่นี้ฝากไปถึงชาวโลกทุกๆคน ชีวิตมาถึงตอนนี้ก็เลขสี่ รู้สึกทรมานใจว่าเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ พุทธศาสนาเมืองไทย ที่ก่อนหน้านี้ได้ชื่อว่าเป็นที่ มีความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนามากที่สุด น้ำตาตกใน ที่เห็น การกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ สร้างความเดือดร้อนแม้กระทั่ง คณะพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ที่ท่านควรได้รับการคุ้มครอง จากเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ว่า พระพุทธศาสนาหรือว่าความคิดความเชื่อใดเสมอกัน จึงขอ วิงวอนและก็ขอพูดอย่างทรมานใจว่า ไม่ คิดว่าจะได้เห็นในชาตินี้ อยากจะให้ทุกคน ได้หวนคืนกลับมาคิด ว่าบุคคลในยุคต่อไปที่จะมาร่วมกันรับผิดชอบ การพัฒนาเศรษฐกิจสังคม จนกระทั่งสามารถปลูกฝังความดีงามให้เกิดขึ้น กับลูกๆและหลานของพวกเรา เฉกเช่นสามเณรที่ยืน อย่างนี้เป็นผู้ที่ได้รับ โอกาสอันดีในการสร้างความรับผิดชอบความกตัญญูให้เกิดขึ้น จนท่านเห็นคุณค่าและก็อุทิศตนมาบวชในพระพุทธศาสนา อยากให้ บุคคลที่มีมนุษยธรรม ทั่วโลก ได้มาร่วมกันเรียกร้องร่วมกันว่าเราควรจะคืน ความ ยุติธรรมให้กับคนทุกๆคนด้วยการประกาศ ยกเลิก มาตรา สี่สิบสี่ ในทันที หลวงพี่ก็ขอกล่าวในเพียงเท่านี้ก่อน
ขอบพระคุณหลวงพี่ เดี๋ยวต่อไปจะมีกิจเดี๋ยวหลวงพี่อีกรูปหนึ่งท่านจะอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมของสามเณรนะครับกราบนิมนต์ครับ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสื่อมวลชนทุกท่าน อาตมาเป็นพระลูกศิษย์หลวงพ่อธรรมชโย ในเครือข่าย เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศอินเดียกลับมาก่อนไปวัดยังไม่มีข่าวอะไร กลับมาตั้งใจอยากจะเข้ามาอยู่ในวัดพระธรรมกายมาสวดมนต์มาปฏิบัติศาสนกิจ แต่เข้าไม่ได้ ก็เลยต้องมาอยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้
เดี๋ยวเอ่อขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ก็ ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ทำความเข้าใจก่อนว่า พระภิกษุสงฆ์